Just one for my own More than you could ever know Make my wish come true แล้ววันนี้พวกเรา a อล拉斯ขอขอบคุณครับอ๋ออย่างซึ้งแล้วอยางไม่เ่แล้วโอเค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 ครับผมสวัสดีครับก็ตอนนี้นะครับพวกเราเอล拉斯ขอแนะนำตัวก่อนนะครับ1 2 3จูจีเอเเสสวัสดีครับพวกเรา a อล a s ถ้าผมก็ยินดีต้อนรับทุกคนนะครับเข้าสู่งานแล g h t Up Christmas Tree t w เป็นที่โปรและมกาวิท